สวัสดีครับ พบกันในตอนที่สามนะครับ ก็ตอนนี้ ผมขอ เริ่มต้นที่เรื่องของแหล่งน้ำนะครับ ก็คือโปรเจกต์นี้เรา ใช้มินิสปริงเกอร์นะครับ รดน้ำแปลงผัก แล้วก็ จากวิดีโอที่หนึ่งที่สองนะครับ เราใช้ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด หัวนะครับ สี่สิบเอ็ด หัว แล้วก็ สี่สิบเอ็ด หัวเนี่ยมันจ่ายน้ำ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตร หนึ่งหัวเนี่ยจ่ายน้ำที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตรต่อชั่วโมง ฉะนั้น สี่สิบเอ็ด หัวก็ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ ลิตร ต่อชั่วโมงนะครับ แต่เราคงไม่ได้ลด ครั้งละชั่วโมงครับ ก็ลดประมาณครั้งละ สิบห้า นาที เราก็มาคิดนะฮะ ว่า สิบห้า นาทีเนี่ยเราใช้น้ำไปเท่าไหร่ เราก็เอาแบบนี้นะครับ เจ็ดพัน สามร้อยแปดสิบ นะครับ หาร มันเป็นชั่วโมงนะครับ ก็ทำให้เป็นนาทีก็หาร หกสิบ นะครับ นี่คือ หนึ่งนาทีนะครับ เราจะ ใช้น้ำไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลิตร แล้วถ้า สิบห้า นาที สิบห้า นาทีเราก็เอาไปคูณ สิบห้า นะครับ นี่คือปริมาณน้ำที่เราใช้ ในการรดน้ำในแต่ละครั้งนะครับ หนึ่งแปดสี่ห้า หนึ่งแปดสี่ห้า นะครับ ลิตรต่อ สิบห้า นาที สมมติว่าเราลดไป สิบห้า นาทีนะครับ แล้ว วันหนึ่งเราลดกี่ครั้ง ก็สองครั้งนะฮะ หนึ่งแปดสี่ห้าคูณสอง สามหกเก้าศูนย์ ลิตร ต่อ หนึ่ง วันนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็คือถ้าเราคำนวณแบบนี้ เราจะรู้ว่าครั้งหนึ่ง เราเสียน้ำไปใช้น้ำไปกี่ลิตร ใช่ไหมครับ แล้ววันหนึ่ง เราจะใช้น้ำไปหมดกี่ลิตร ก็คือ สิ่งนี้มันคือต้นทุนของเรานะครับ แต่ในเรื่องนี้ที่คือผม จะให้ดูเรื่องของ ไอแหล่งแหล่งน้ำนะครับ ก็คืออย่างถ้าถ้าใช้ ดูดน้ำขึ้นมาบน หรือว่าเรามี บ่อบาดาลใช่ไหมครับ เราก็ต้องดูดน้ำพักแท้งไว้ แท้งต้องมีขนาดใหญ่กว่า หนึ่งพันสามร้อย เอ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบ ลิตร เพื่อใช้ปริมาณให้เพียงพอในแต่ละวัน หรือถ้าเรา เป็นถังฟ้านะครับ ก็ประมาณถังถัง ห้าพัน ลิตรนะฮะ ถ้าเราใช้ หรือใช้แค่ หรือถ้าเรามีถัง หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ย แล้วเรามาใช้ลด สิบห้า นาทีมันก็ไม่พอฮะ ก็นี่คือการการเลือกถังด้วย คำนวณทั่วไปเลือกถังด้วย เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราใช้ไป สามพันหกร้อยเก้าสิบ ลิตรต่อวัน เราก็ต้องไปดูแหล่งน้ำของเรานะครับ แหล่งน้ำของผมอ่ะมันเป็นน้ำบ่อ น้ำบ่อ เราก็ต้องย้อนไปไปดูที่แหล่งน้ำคือไปดูน้ำบ่อนะครับ น้ำบ่อเรากว้างเท่าไหร่ มีสามารถบรรจุน้ำได้เท่าไหร่ เราก็ต้องไปคำนวณน้ำบ่อเราครับว่าน้ำของเรามีเท่าไหร่ แล้ว อย่างยิ่งใช้น้ำบ่อนะครับ ต้องยิ่งระวังด้วย เพราะการติดตั้งปั๊มนะครับ อย่างตรงนี้ผมมันคือน้ำบ่อนะฮะ การติดตั้งปั๊ม ปั๊มอ่ะมันต้องอยู่ กลางปั๊มนะครับ กับระดับน้ำอ่ะมันต้องอยู่ใกล้กันที่สุด ถ้า ระยะระดับน้ำนะครับ กับตัวปั๊มอ่ะอยู่ห่างกันเกินสี่เมตร มันจะไม่ได้ตามที่ออกแบบมาครับ ก็คือแรงดูดของปั๊มไม่มี เมื่อแรงดูดปั๊มไม่มี มันก็น้ำก็คือไหลได้น้อย ทำให้แรงดันตก แต่ถ้าของใครแหล่งน้ำใหญ่ๆก็ ไม่น่ามีปัญหานะครับ แต่ของผมเคสกรณีของผม ระดับน้ำตอนแรกมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตร ตอนแรกอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ดูดไปปุ๊บ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ลิตร ลดลงมาเหลือ สี่เมตร ลดลงมาถึงตรงนี้ น้ำที่ไปจ่ายมันก็ยัง ได้ตรงที่เราออกแบบนะครับ แต่ถ้าระดับน้ำของผมเริ่มต้นที่สี่เมตร แล้วดูดลงไปอีก นั่นแหละครับก็คือ ออกแบบยังไงให้ดียังไงแต่แหล่งน้ำของเรา มันอยู่ห่างจากปั๊มมันก็ไม่ได้จะ ไม่ได้ตามค่าที่ออกแบบนะครับ แต่ถ้าใครแท้งน้ำอยู่ด้านบนก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ก็คือทำ มีน้ำให้มันเพียงพอเกิน เกินต่อการลดแต่ละครั้งนะครับ ทำไมผมอยากให้คำนวณ แบบนี้ครับไอ้พวกนี้มัน ไม่ยากเลยนะครับ ก็คือเรารู้ว่าเราใช้น้ำทั้งหมด สามพันหกร้อยเก้าสิบ ลิตรต่อวัน แล้วถ้าตอนนี้ ตอนนี้เมษาหน้าร้อนนะครับผม ทำคลิปในตอนเมษา หน้าร้อน แล้วจะเข้าหน้าฝนอีก สองเดือน สองเดือนแบบนี้ครับ ก็คูณไปฮะ คูณสองเดือนก็หกสิบวัน นี่ฮะ ก็คือ อย่างน้อยๆในบ่อของเราอ่ะ ต้องมีน้ำ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ลิตร อยู่ในบ่อ ในช่วงระยะเวลาสองเดือนที่ฝนไม่ตก ทีนี้เราก็จะประเมินได้ว่าน้ำเรามันเหลือพอไหม จนกว่าถึงถึงหน้าฝน ถ้าไม่พอแล้วเราจะทำไงต่อ ถ้าใช้สปริงเกอร์ไม่ work ก็ต้องมาเปลี่ยนเป็น ระบบน้ำหยด เปลี่ยนการปลูกพืชเป็น ใช้ระบบน้ำหยด แบบนี้ฮะ นี่ก็คือการวางแผนระบบน้ำ คำนวณเพื่อไปไปวางแผนระบบน้ำที่ใช้ในการเกษตรนะครับ สำหรับวิดีโอต่อไปนะก็ ค่อยมาดูเรื่องการเลือกท่อแขนงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเรื่องต่อไปเดี๋ยวผม สำหรับวิดีโอนี้ก็ เป็นวิดีโอที่สำคัญนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลในการใช้น้ำในแต่ละวัน แต่ละเดือน เราก็สามารถคำนวณ คำนวณต้นทุนได้นะครับ ต้นทุนคำนวณค่าไฟพวกนี้ คำนวณแหล่งน้ำ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อ เกษตรกรทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเจอวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับ